เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน วันนี้กับรอบเช้าครับมากันที่ความเคลื่อนไหวของบรรดานักเตะจากแมนยูไนเต็ดในเกมทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีลงสนามด้วยกัน สอง รายนะครับ คนแรกเป็นมาคัสแรดฟอร์ดลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ ในเกมเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติมอลตาไป สอง ประตูต่อศูนย์โดยเกมนี้แรดฟอร์ดลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับ แต่ทว่าก็อยู่ในสนามได้ประมาณ หกสิบ นาที เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บซึ่งหลังเกมครับทางแกเรธ เซาเกตกุนซือของทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาระบุว่าอาการบาดเจ็บของแรดฟอร์ดนะยังไม่หนักนะครับ แต่ก็ต้องรอเช็คว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวจะมีความรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า ส่วนอีกรายนะครับคืออังเดรโอนาน่าลงสนามให้กับทัพหมอผีทีมชาติแคเมรูนเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติมอริเชียสไป สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลโลกโซนแอฟริกา อย่างไรก็ตามครับเกมนี้อังเดรโอนาน่าก็ดันมีอาการบาดเจ็บอีกคน และก็ต้องออกจากสนามทีที่ แปดสิบซึ่งทำให้จากสองนักเตะปีศาจแดงที่ลงสนามรับใช้ทีมชาติในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งสองราย มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยครับทำให้เมื่อไล่เรียงตัวเจ็บของทีมในเวลานี้ก็ต้องบอกว่ายาวเป็นหางว่าวอีกแล้ว ไล่มาตั้งแต่ลิซันโดรมาติเนส คาเซมิโร่ ไตเรลมาลาเซีย อามัดดิยาโล คาเซมิโร่ จอห์นนี่อีแวนส์ รัสมุสฮอยลุน และก็อีกสองรายจากเกมวันนี้ครับ ก็คือมาคัสแรดฟอร์ด และก็อังเดรโอนาน่าทั้งนี้ครับหลังจากพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติในเกมช่วงสุดสัปดาห์หน้าทางแมนยูไนเต็ดก็จะได้นักเตะบางรายกลับมาเช่นกัน แต่มันก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าคนที่หายเจ็บอย่างเช่นรัสมุสฮอยลุนจะพร้อมลงเล่นในเกมนัดต่อไปหรือเปล่าในเกมบุกเยือนเอเวอร์ตัน ส่วนในรายของอังเดรโอนาน่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้เห็นฟอร์มของอันตายเบยินเดียนายทวารมือสองของทีมสักทีว่าจะสามารถทดแทนการขาดหายไปของโอนาน่าได้หรือเปล่า เพราะว่าในช่วงก่อนหน้าก็มีหลายคนนะครับที่เชียร์ให้ทางเอริค เทนฮากน่ะลองมอบโอกาสให้กับทางอันตายบายินเดียดูบ้างครับในช่วงที่โอนาน่าฟอร์มไม่ค่อยดี ทั้งนี้กับอาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดและก็อังเดรโอนาน่าจะมีการยืนยันอีกครั้งนะครับว่ารุนแรงมากแค่ไหนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของร็อบดอลสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น โดยจากรายงานครับเผยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ในฐานะแข้งซีเนียร์ของทีมยังคงพยายามจะโน้มน้าวให้เจดอนซันโชได้ลองเจรจากันกับเอริค เทนฮากกุนซืออีกครั้งครับเพื่อหาทางออกของปัญหาระหว่างกัน ทั้งนี้กับปัญหาของทั้งเอริค เทนฮากแล้วก็เจดอนซันโชถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับก็ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข และก็ส่อแววว่าอาจจะจบที่การปล่อยเจดอนซันโชออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับในตอนนี้ก็มีหลายสโมสรนะครับที่แสดงความสนใจในตัวซันโชเข้ามา โดยเฉพาะกับทีมในฝั่งของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าอัลฮิลาลทีมจ่าฝูงของซาอุดิอาระเบียเป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจเข้ามา หลังจากกำลังหาตัวแทนของเนย์มาร์จูเนียร์ที่รับบาดเจ็บหนักและต้องพักตลอดทั้งซีซั่นนี้เลยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของไมค์คีแกนนักข่าวจาก Daily Mail ครับกับเรื่องการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรโดยจากรายงานล่าสุดนะครับวันนี้มีการระบุว่า การเจรจากันระหว่างชองโคลดบองในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่การประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเท่านั้น หลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟได้เข้ามาซื้อหุ้นสโมสรเป็นที่เรียบร้อยที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ยังอยู่กับที่เรื่องการแต่งตั้งบอร์ดภายในนะครับมาที่ตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรกันบ้างโดยล่าสุดครับตามรายงานของ The Telegraph สื่ออังกฤษได้ออกมาระบุว่าเปาโล มาลดินีอดีตยอดกองหลังทีมชาติอิตาลีและก็ของโลกเปิดกว้างอย่างมากครับการเข้ามารับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากถูกยกให้เป็นหนึ่งแคนดิเดตสำคัญในการเข้ามารับงานที่กองทัพปีศาจแดงครับสำหรับเปาโล มาลดินีนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญของเอซีมิลานตลอดช่วงที่ผ่านมาทั้งในฐานะนักเตะคนหนึ่งตำนานของสโมสรก่อนจะก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์และพัฒนากีฬาของสโมสรและก็เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคในปีต่อมานอกจากนี้ครับก็มีบทบาทสำคัญในการดึงนักเตะตัวหลักจากสโมสรอื่นเข้ามาสู่เอซีมิลานนะครับไม่ว่าจะเป็นเตโอเอนันเดส ราฟาเอลเลอา โอลิวิเยชีรู ฟิกาโยโตโมริ และก็รวมไปถึงไมค์เมยองนายทวารมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศสคนปัจจุบันด้วยครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์โดยจากรายงานได้ออกมาระบุว่าทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแสดงความสนใจจะดึงตัวอารอนวานบิซาก้าไปร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ครับทั้งนี้จากรายงานนะครับนอกจากวานบิซาก้าแล้วเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ยังให้ความสนใจเนลสันเซเมโดแบ็คขวาของวูฟแฮมตันด้วยเช่นกันท่ามกลางข่าวลือที่ว่าวลาดิเมียร์คูฟาวแบ็คขวาของทัพขุนค้อนเองอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้เช่นกันครับ รายงานต่อมาของฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับกับเรื่องของแอนโทนีกันบ้างโดยจากรายงานเผยว่าทางฝั่งแมนยูไนเต็ดจะบล็อกทุกข้อเสนอเลยครับที่เตรียมยื่นเข้ามาดึงตัวแอนโทนีไปร่วมทีมช่วงตลาดมกราคมนี้เนื่องจากเอริค เทนฮากยังมองว่าปีกชาวบราซิเลียนวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ยังมีความสำคัญต่อทีมตลอดซีซั่นที่เหลือนี้ครับถึงแม้ว่าในช่วงออกสตาร์ทแอนโทนีจะยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาช่วยทีมได้ก็ตามแต่ทั้งนี้กับรายงานเพิ่มเติมนะครับด้วยการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟทางสโมสรอาจจะพิจารณาทุกข้อเสนอกับดีลของแอนโทนีนะครับในช่วงซัมเมอร์หน้า เรามาต่อที่ควันหลงหลังจากที่ เอฟ เอ ได้ออกมาประกาศว่าเอเวอร์ตันถูกตัดถึง สิบ คะแนน โทษฐานฝ่าฝืนกฎการเงินเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นทำให้ทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องร่วงมาอยู่ในโซนตกชั้นอันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อย จากการมี สิบสี่ แต้มก่อนหน้าหรือเพียงแค่ สี่ แต้มณเวลานี้ครับ และล่าสุดตามรายงานของสื่อยักษ์ของอังกฤษอย่าง The Times นะครับก็ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าจากกรณีตัวอย่างของทีมเอเวอร์ตันทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็สโมสรเชลซีที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนั้นอาจจะโดนตัดแต้มมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า แต้มหรือว่าอย่างแย่สุดนะครับถึงขั้นอาจปรับตกชั้นโดยอัตโนมัติเลยก็ได้เรามาต่อที่ทัศนะของพอลสโคนะครับโดยสโคได้ออกมามองว่านะตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังมีโอกาสจะจบท็อปโฟร์ได้ครับในซีซั่นนี้ถึงแม้ว่าผลงานของทีมในช่วงต้นซีซั่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามและแม้ว่าจากกระแสแฟนบอลและสื่อเจ้าอื่นจะมองว่ากองทัพปีศาจแดงค่อนข้างมีโอกาสน้อยเลยครับที่จะจบในตำแหน่งดังกล่าวได้ทั้งนี้พอลสโคก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์การลุ้นท็อปโฟร์ของแมนยูไนเต็ดในมุมมองของตัวเองเอาไว้ว่า เรารู้ว่าตอนนี้ระยะห่างของคะแนนกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ จากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเริ่มที่จะห่างมากขึ้นและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลยังเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่ แต่ถ้าว่าแมนยูไนเต็ดก็ควรจะต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่ง top four ให้ได้ และผมก็ยังคิดว่าพวกเขาจะสามารถเร่งฟอร์มของตัวเองในช่วงท้ายซีซั่นและสามารถคว้า top four ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับกับการวิเคราะห์ของพอลสโคเพื่อนซี้อย่างแกรี่เนวิลก็ได้มองแย้งกับสโคนะครับและก็คิดว่าทีมเก่าอย่างกองทัพปีศาจแดงไม่น่าจะคว้ามันมาครองได้ครับกับตำแหน่ง top four และแม้แต่การจบที่ ห้า ที่จะได้โควต้าลุยศึกยูโรป้าลีกก็อาจจะตกเป็นของทีมอื่นด้วยซ้ำครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้ทัศนะต่อของพอลสโคเอาไว้ว่าผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบซีซั่นนี้ด้วยการอยู่ใน top four ได้หรอกนะ แต่ในซีซั่นที่แล้วพวกเขาก็พิสูจน์ให้ผมเห็นว่าผมน่ะคิดผิด จากการที่ผมได้เห็นฟอร์มที่แย่มากๆในช่วงออกสตาร์ทซีซั่น แต่กับซีซั่นนี้แล้วพวกเขาแย่กว่าปีก่อน มันผ่านมาหลายเกมแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถหาแนวทางการเล่นของตัวเองได้เลย ทุกแต้มที่ได้มาก็ล้วนได้มาแบบยากลำบาก มันไม่มีฟอร์มของทีม top four เลยแม้แต่น้อยนั้นผมจึงเชื่อว่าในซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดจะไม่จบแม้แต่ที่ ห้า ด้วยซ้ำทั้งนี้สำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับจะกลับมาลงสนามแข่งในเกมลีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้า ในแมตช์บุกเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม